วันคริสต์มาสซึ่งเราถือกันว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซู พระองค์ทรงเป็นพระบรมศาสดาของศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นศาสนาสากลที่มีศาสนิกชนนับถือกันทั่วทั้งโลก ชีวิตของพระองค์นั้นชวนให้เราคิดถึงบุคคลสามประเภทที่มีอยู่ในโลกนี้ หนึ่ง คนที่เกิดมาแล้วทำเพื่อตนเองล้วนๆ เราเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว สอง คนที่เกิดมาแล้วมุ่งมั่นทำเพื่อคนอื่นล้วนๆ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นการเบียดเบียนตัวเองไปด้วยในตัวสามคนที่เกิดมาแล้วมุ่งมั่นทำประโยชน์ตน และเมื่อบรรลุประโยชน์ตนแล้วก็อุทิศวันเวลาที่เหลือและภูมิปัญญาทั้งหมดช่วยเหลือเกื้อกูลชาวโลกด้วย พระเยซูของเรานั้นพระองค์ท่านเป็นบุคคลประเภทที่สามซึ่งทางพระพุทธศาสนาถือกันว่าเป็นบุคคลระดับมหาบุรุษ คนเช่นนี้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ก่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่มวลมนุษยชาติ คมธรรมประจำวันนี้ก็คืออาชาไสยที่ทนไม่ได้เพราะกรุณาเป็นลักษณะมหาบุรุษ